นี่จะเป็นแอปทางรัฐนะทุกคน วันนี้แอปทางรัฐก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละเนาะ ที่ตู่เคยบอกว่าให้โหลดแอปทางรัฐ แอปทางรัฐจะเป็นแอปแบบนี้นะทุกคน แอปทางรัฐ นะทุกคนก็ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่ นะถ้าเราอยากทราบข้อมูลอะไรแบบเนี้ยข้อมูลของฉันยานพาหนะใช่ไหม เอ่อการเงินการศึกษาสวัสดิการสุขภาพการศึกษานะ อาชีพ คดี เอ่อเงินเอ่ออุดหนุนรัฐบาลอะไรแบบนี้ บริการที่ตู่ใช้บ่อยก็จะเป็น ค่าไฟฟ้าใช่ไหมตรวจสอบค่าไฟประกันสังคมนะ ข้อมูล กองทุนให้ยืมกู้เงินนี้เช็คได้นะ ตู่เช็คให้ดูแล้วกันเช่นกัน มันเช็คได้นะทุกคนเพียงแต่เราเพิ่มเพิ่มหมายเลขผู้ใช้ไฟเข้าไปแล้วก็เพิ่มหม้อไฟเข้าไปเนาะ ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็จะแจ้งเราเนาะว่าเรา ค้างชำระหรือว่าชำระไปแล้วอะไรแบบนี้ ในส่วนของประกันสังคมก็จะมี ข้อมูลของผู้ประกันตนสถานะของเราตอนนี้อะไรยังไงเนาะแล้วก็ยอดสะสมชราภาพ มีเท่าไหร่เนาะก็จะแจ้งมาหมดว่าเราสะสมแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่แต่ละปีแต่ละปีที่เราทำงานมา จากที่เป็นผู้ประกันตนมาเนาะปีห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าจนถึงปัจจุบันก็มีสะสมอยู่ประมาณห้าหมื่นสอง อันนี้ก็จะเป็นเงินสะสมของผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้างแล้วก็จะเป็นของรัฐเนาะ อันนี้ก็รออายุห้าสิบห้า ค่อนข้างสมบูรณ์นะทุกคน อ่ากองทุนเช็คได้นะกองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษานะ เขาก็จะบอกเลขที่บัญชีที่เรากู้แล้วก็สถานะว่าเราล่าสุดว่าเราปิดหรือว่าเราค้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยดอกเบี้ยสะสมเท่าไหร่ค้างต้นค้างดอกอะไรเงี้ยเท่าไหร่อันนี้เป็นแอปที่ดีนะถ้าเพื่อนๆโหลดมาใช้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์มากๆข้อมูลเครดิตบูโรเบื้องต้นนะ เครดิตบูโรเนาะก็จะเป็นแจ้งเบื้องต้นว่าอันนี้เราเช็คได้เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับผลผลการอนุมัติของธนาคารเนาะอันนี้เราก็จะเช็คว่าเออเราอ่ะมีจำนวนสินเชื่อเท่ากี่บัญชีที่เปิดอยู่เนาะแล้วก็บัญชีที่ปิดแล้วอ่ะ มีกี่บัญชีของตัวมีสามบัญชีเนาะ ก็ตอนนี้ปิดไปแล้วแล้วมันก็จะบอกว่าวงวงเงินสินเชื่อรวมที่เปิดอยู่แล้วก็ยอดหนี้รวมทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเป็น บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเป็นบ้านเป็นเช่าซื้อรถหรือว่าเป็นอะไรมันก็จะแจ้งมาหมดเนาะมันเป็นคล้ายๆแบบเบื้องต้นแต่ถ้าจะรายละเอียดลึกๆเข้าไปเนี่ยต้องขอข้อมูลเครดิตบูโรจากธนาคารเนาะหรือขอผ่านแอปพลิเคชันนะร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นให้เราตรวจสอบตัวเองนะว่าเออ เรามีบัญชีไหนมีบัตรเครดิตอะไรที่ยังไม่ได้ปิดหรือว่ามียอดเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปก็จะเป็น ใบสั่งนะข้อมูลทะเบียนรถนะทุกคน ตอนนี้ยังลิงก์ไม่ได้ จะมีใบสั่ง ข้อมูลทะเบียนรถ เสียภาษีหรือยังแบบนี้ถ้ายังไม่ได้เสียภาษีเขาก็จะแจ้งมาให้เรา ว่าเรายังไม่ได้ต่อภาษีหรือว่าภาษีใกล้จะหมดนะอะไรแบบนี้ก็จะแจ้งให้ทราบ ดูทั้งหมดนะทุกคน ก็จะเป็นข้อมูลใบขับขี่ อายุกรมธรรม์นะ ประกัน ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ไทยมีงานทำ ข้อมูลสุขภาพ สิทธิประกันสิทธิรักษาพยาบาลนะคะ โควิด ประกันสังคม อบรมใบขับขี่นะ ใบสั่งจราจร เพื่อนๆถามว่าใบสั่งเดี๋ยวนี้ มันจะต่อภาษีได้ไหม อันนี้เขาบอกมาหมดเลยว่าเราอะมีใบสั่งทั้งหมดกี่ใบ จ่ายไปแล้วกี่ใบ ของตู่มีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ นับตั้งแต่ปี หกสองนะทุกคน แล้วก็ยังมีที่ไม่ได้ชำระอีกประมาณสาม สามใบใบสั่ง ประมาณสี่ใบสั่ง ใบเสร็จแหละ เขาก็จะให้เราบันทึกนะทุกคน มันจะมีรายละเอียด ว่าเราอะไปโดนข้อหาอะไรขับรถเร็วหรือว่าฝ่าฝืนกฎอะไรแบบนี้ แล้วเขาจะให้เราพิมพ์ มันก็จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บันทึก เราก็จ่ายได้เลยนะทุกคน ง่ายมากๆอยู่นี้ ไม่ต้องรอใบสั่ง อันนี้ก็จะลิงก์กับระบบของขนส่งเนาะ แล้วก็ระบบเอ่อคุ้มภัยกลาง เดี๋ยวนี้มันจะลิงก์กันหมดเลยเนาะ ทั้งภาษีพรบแบบนี้ อ่า ขอเทียบวุฒิก็ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ขอเทียบวุฒิ แต่เราต้องจำปีพศที่เราจบมาให้ได้เนาะ ขอเทียบวุฒิมหาลัย เทียบวุฒิเรียนต่ออะไรแบบนี้ไหม ขอเทียบวุฒิการศึกษาต่อต่างประเทศ ขอแทนวุฒิการศึกษา เห็นไหม เปรียบเทียบวุฒิในประเทศ คือมันเป็นแอปที่ดีมากๆ ตูใช้มาปีกว่าเกือบสองปีละ ตั้งแต่เขาเริ่มทำ เอ่อ เนี่ยภาษีสิ่งปลูกสร้างนะทุกคน ยื่นภาษีสิ่งปลูกสร้างในนี้ได้เลยเนาะ รายการสินทรัพย์ ตรวจสอบภาษี ภาษี ยื่นภาษีสิ่งปลูกสร้าง ภาษีที่ดินนะ หนังสือเดินทางนะ ที่ตู่เพิ่งไปทำมา ก็จะอัปเดตเป็นปัจจุบัน ข้อมูลปัจจุบันทั้งหมดเลยนะทุกคน คือมันแบบดีมากๆ อันนี้จะเป็นแปลงที่ดินนะ หมายถึงว่าระบบดาวเทียม Google Map นะ ก็ก็จะก็จะรู้เกี่ยวกับแปลงที่ดินอะไรของเรานะ แปลงที่ดินของเราที่อยู่ของเราบ้าน ภาพแผนที่เห็นไหมรูปดาวเทียมเห็นไหมผังเมืองแบบเนี้ยรูปแบบแปลงที่ดินก็จะมีสัญลักษณ์ว่าสีแต่ละสีนี่คืออะไรอ่าแบบเนี้ยอือตำแหน่งปัจจุบันของเรานี่พะเยาโคโคแดงเผือกอะไรก็ไม่รู้แสดงเป็น เป็นแบบนี้ไหมเป็นแมปดีไหมตำแหน่งปัจจุบัน คือคือเป็นเป็นตำแหน่งที่แบบแม่นยำมากนะทุกคน คือตัวจะอยู่ตรงนี้เลยนะหมู่บ้านภูเวียงวิวก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเป็นเห็นไหมเพื่อนๆคือจะแบ่งที่แปลงชัดเจนมากเลยว่าแปลงไหนเป็นแปลงไหนอะไรแบบนี้นะว่าเราไปอยู่ล้ำอาณาเขตของเขาหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ก็เข้าไปดูได้นะทุกคนเนี่ยบ้านตู่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงก็เขาจะแบ่งแปลงชัดเจนนะทุกคนว่าตรงไหนเป็นที่ของเรา ตรงไหนเป็นที่สาธารณะไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลนะ ตรงไหนอยู่ได้ตรงไหนอยู่ไม่ได้ได้ไหมเขาก็จะแบ่งแบ่งเขตชัดเจนมากๆนี่ฮะชัดเจนทางเมืองนะ ออกไป สมบูรณ์แล้วอ่ะอืมตรงนี้สมบูรณ์แล้ว ก็จะมีวิดีโอสอนการใช้งานด้วยนะทุกคน อือฮึ ร้องทุกข์นะ รับเรื่องร้องเรียนนะคะร้องทุกข์ผู้ผู้บริโภค อ่านี้ เราก็กดเข้าไปแล้วเราอนุญาตนะ อันนี้แอปทางรัฐนี่คือเป็นแอปที่ใช้สื่อสารระหว่างประชาชนกับรัฐบาลกับรัฐเนาะ แล้วก็ save เวลา save ค่าใช้จ่ายนัดล่วงหน้าก่อนเจอหรือว่าปรึกษา เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแบบเนี้ย มีไหมเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้มีสิทธิประกันสังคมอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้ เนาะทะเบียนรถเนาะสิทธิของทะเบียนรถ ขอคัดกรองสำเนาพิพากษาก็ได้เนาะขอคัดกรองสำเนาพิพากษา ตอนเนี้ย ค้นหานะอืม กำลังอันนี้ก็คือหลักฐานแสดงตนกองทัพบกแจ้งอายัดบัญชีนะทุกคนใครที่กลัวมิจฉาชีพหลอกนะทุกคนเนี่ย ช่องทางโทรแจ้งอายัดบัญชีนะทุกคนกสิกรกรุงไทยอยุธยากรุงเทพไทยพาณิชย์ธนชาตออมสินมีครบทุกนี่ครบทุกธนาคารเลย นะแจ้งความออนไลน์ก็ได้นะสายด่วนไซเบอร์นะคะทุกคน อันนี้ไม่เคยใช้นะ ไม่ค่อย อืมอันนี้คือ หมวดหมู่ คือครบครบทุกหมวดหมู่เลยทุกคนการศึกษาสุขภาพสวัสดิการ เนี่ยสาธารณูปโภคอะไรเนี่ยสิทธิพิเศษทางอะไรเนี่ย การเงิน เช็คได้หมดเลยนะทุกคน โหลดมาใช้เถอะสวัสดิการ กองทุนกอชกบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะ เงินอุดหนุนมันเช็คได้หมดเนี่ยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะ กบข บริการเรื่องกบขเบี้ยผู้สูงอายุได้ยังประกันสังคม นะสวัสดิการพม สวัสดิการชุมชน อสมนะคะทุกคนเข้าไปเช็คได้เลย ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย เบี้ยคนพิการนะกู้ยืมเพื่อคนพิการบัตรประจำตัวคนพิการ การงานการอาชีพเห็นไหมทุกคน คือครบมากๆข้อมูลทะเบียนเกษตรกรใบอนุญาตเห็นไหม ขอใบอนุญาตถ่ายบริเวณท่าอากาศยานครูบัญชีอาสาเห็นไหม ก็จะแสดงชื่อของ ครูบัญบัญชีรายชื่อของครูนะ บริการใบอนุญาตตรวจสอบใบอนุญาตคสชกสทชนะก็สมบูรณ์ละ สถานพยาบาลผู้ให้บริการนะคะผู้ดำเนินการ ใบอนุญาตผู้ประกอบการนะนะ เวลาเปิดร้านอะไรสปงสปา มีใบอนุญาตไหมอะไรเงี้ย มีใบประกอบไหม ระบบตรวจสอบข้อข้อมูลผู้ผู้บริโภคโรคศิลปะ ก็ข้อมูลของหมอแหละสายเรียนช่างฝีมือ หนังสือรับรองมาตรฐาน เนี่ย เอส เอ็ม อี ถ้าทุกคนเข้าไปดูคิดว่าทุกคนจะ จะไม่ต้องโดนหลอก อย่างน้อยก็ พอจะรู้บ้างอะไรเงี้ยเนาะแนะนำให้เข้าไปใช้นะคะ ง่ายมากๆเลยข้อมูลส่วนบุคคลอะไรแบบนี้แต่เราก็ต้องเอ่อยินยอมเนาะเกี่ยวกับ เอ่อการขอข้อมูล ดีอ่ะดีดี ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะคะ โอเค